เทคนิคของการทำงานที่ดีที่สุด เราจงใช้นะคะ บริเวณของปลายนิ้วลงไปก่อนนะคะ แล้วก็กดบริเวณของฝ่ามือนะคะ ลงไปที่แนวบ่านะคะ สวัสดีค่ะนะคะ Cat UK นะคะ วันนี้เราก็มาสอนหัตถ์นางพญาหรือว่าเราเรียกอย่างว่า Body Electric Acupuncture นะคะโดยการใช้นะคะถุงมือหรือว่าหัตถ์นางพญาในการทำงานนะคะ วันนี้เราจะมาแก้อาการหนึ่งเทคนิคก็คือในเรื่องของ Office Syndrome นะคะ ออฟฟิศซินโดรมมาจากสาเหตุอะไรคะ คอบ่าไหล่ตึงนะคะทำให้เรารู้สึกยกแขนไม่ขึ้นทำให้ตึงคอบ่าไหล่ตึงก็จะมีปัญหา อันดับแรกนะคะ เราก็จะลงปลายถุงมือนะคะ การที่เราจะเรียนพวกนี้ค่ะนะคะ ตรงนี้กระแสตรงบริเวณของนิ้วของเราเนี่ยกระแสจะน้อยนิดนึงนะคะ กระแสในการเคลื่อนที่หรือลงไปเนี่ยจะค่อนข้างเหลือน้อย แต่กระแสจะมาอยู่บริเวณตรงฝ่ามือนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะมากขึ้น วิธีเทคนิคของการทำงานที่ดีที่สุด เราจงใช้นะคะ บริเวณของปลายนิ้วลงไปก่อนนะคะ แล้วก็กดบริเวณของฝ่ามือนะคะ ลงไปที่แนวบ่านะคะ นี่แนวบ่าเนี่ยก็จะมี 3 จุดนะคะ 3 จุดที่เป็นสัญญาณของออฟฟิศซินโดรมเลยก็คือตรงกระดุมหัวไหล่นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นก็นี่คือกระดุมหัวไหล่นะคะ รอยต่อของหัวไหล่เถิบมาก็จะเป็นจุดนะคะ จุดสัญญาณเลย 3 จุดนี้นะคะ เราก็จะใช้นะคะ ปลายนิ้วกดลงไปนะคะ ไปที่บริเวณไหปลาร้านะคะ ให้มันเชื่อมต่อ แล้วก็เอาฝ่ามือนะคะวางไว้บริเวณของจุดสัญญาณ 3 จุดนี้นะคะ เราก็จะเห็นเป็นไงคะแขนลูกค้าก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะคะนะคะ ตึงขึ้นมานะคะเห็นไหมคะ เราจะเห็น นะคะ อันนี้ก็จะดึงขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ เราจะเห็นเราก็เชื่อมต่อลงเลยกระดุมหัวไหล่ไปนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้ลูกค้ารู้สึกดี หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาบริเวณของอะไรคะ แนวจุดโค้งคอนะคะ แนวจุดโค้งคอก็จะอยู่บริเวณของข้างๆลำคอนะคะ แล้วก็ต่อไปด้วยนะคะ จุดกำด้นนะคะ อันนี้ก็คือถ้าเราใช้เทคนิคนี้เราสามารถที่จะใช้ลักษณะแบบนี้ได้นะคะ วางมือลงไปนะคะ แล้วก็ใช้นะคะบริเวณของฝ่ามือกดลงไปที่นะคะ แนวจุดโค้งคอโดนไหมคะนักเรียนนะคะ เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง นะคะแล้วก็จุดโค้งคอเสร็จนะคะ ดันมือเข้าไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ได้จุดกำด้นนะคะ ลักษณะนี้ก็วางแช่เอาไว้นะคะ อีกมือนึงนะคะ เราก็จะวางไว้ตรงจุดสัญญาณนะคะ ที่มันเชื่อมกันอาจจะเป็นจุดสัญญาณตรงบริเวณของ teres minor กับ major นะคะ หรือบริเวณของแนวหัวไหล่ก็ได้นะคะก็จะลึงครูแคทจะ feeling ได้เลยว่าเขาจะตึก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 ใช่ไหม เขาจะเริ่มทำงานนะคะ หลังจากนั้นเราวางไว้ประมาณสัก1 second 2 second แล้วเราก็ใช้ท่าลักษณะนี้จกขึ้นมานะคะ บริเวณแถวนี้นะคะ ใช้ปลายนิ้วของเราจกนะคะ บริเวณของไหปลาร้านะคะ ที่เชื่อมต่อของตรงนี้จะมีพวกมัสโซ่ที่ไปผูกไว้บริเวณไหปลาร้านะคะ เราก็ใช้นะคะทำอยู่ประมาณ 2-3 ท่านะคะ ลูกค้าก็จะรู้สึกดีขึ้นนะ แล้วก็เลื่อนลงไปนะคะ ให้ถึงแนวอะไรคะ กล้ามเนื้อมัดนี้คือกล้ามเนื้อหัวไหล่ใช่ไหมคะ ก็คือเดลทอยนะคะ เดลทอยนะคะ เราก็เคลียร์กล้ามเนื้อมัดนี้ เพราะกล้ามเนื้อมัดนี้เชื่อมกับ teres minor แล้วก็ไปเชื่อมกับ triceps กับ biceps นะคะทำให้คนที่มีออฟฟิศซินโดรมนะคะ ที่แบบว่าเส้นเข้าศอกพวกนี้ค่ะ ก็เชื่อมไปถึงข้อมือได้นะคะ ใครที่แบบว่ามือชานะคะ คือออฟฟิศซินโดรมเนี่ยพอมันเป็นหนึ่งโรคมันเป็นได้ทุกโรคเลยนะคะ มันเป็นโรคชุดนะคะ เป็นได้หมดทุกอย่างนะคะ นิ้วชานะคะ ศอกนะคะ แล้วพอหลังจากนั้นนะคะแขกก็จะค่อยๆสไลด์ออกไปนะคะ เราก็จะวางมือไว้ที่ตรง3จุดสัญญาณนะคะ แนวบ่า แล้วแขกก็จะเอาอีกมือนึงนะคะนะคะ เอาไปไว้ตรงรอยต่อของอะไรคะ ของศอกนะคะ แนวศอกนะคะ ก็จะวิ่งไปถึงนิ้วมือเลยไหมคะ ถึงนิ้วมือไหมคะ
ถึงค่ะถึง
นะคะ เพราะว่าตรงศอกเนี่ย โอ้โห เป็นก้อนนะคะ แสดงว่าลูกค้านะคะ ใช้กำลังด้านนี้เยอะมากในการยกของนะคะ หรือใช้มือนะคะ รู้สึกว่าข้างนี้จะใช้นิ้วโป้งนะคะ แล้วก็ชานิ้วชาเนี่ยคือส่วนใหญ่จะชาลงนิ้วก้อยแล้วก็นิ้วนางนะคะ ส่วนใหญ่เพราะว่าใช้ในการทำงานนะคะ เราก็จะค่อยๆนะ เห็นไหมคะ มือก็จะยกขึ้นมานะคะ เราก็จะใช้น้ำหนักนี้ ตรงนี้เราจะไปแรงไม่ได้ เราก็ต้องใช้บริเวณของอะไรคะ ปลายนิ้วไล่ลงไปนะคะ ให้ถึงนี่เลยค่ะนะคะ หรือเราจะจับข้อมือลูกค้าเห็นไหม ข้อมือเป็นไงคะ หงิกเลยนะคะนะคะ ไล่ลงมา เราจะไม่ใช้บริเวณของฝ่ามือนะคะ เราจะใช้บริเวณของปลายนิ้วเพื่อป้องกันให้แรงเกินไปนะคะ แล้วก็ลูกค้าบางทีเนี่ยนิ้วชานิ้วล็อกก็มาจากพวกนี้หมดเลย เราก็มาดูว่าตรงบริเวณของข้อศอกหมอนวดนะคะ ส่วนใหญ่เห็นไหมคะ ข้อศอกเป็นไงคะ นิ้วเป็นไงคะ ดูสังเกตดูว่านิ้วไหนนะคะ เห็นไหมคะว่านิ้วไหนเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เราลงคนที่ใช้ศอกมากๆในการนวดนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นช่วงนิ้วเลยคะ นิ้วก้อย นิ้วนาง แล้วก็นิ้วกลางนะคะ ส่วนใหญ่จะ control บริเวณนี้นะคะ คนที่เป็นนิ้วชานะคะ ให้แก้บริเวณของแนวนี้เหมือนกันค่ะ เราก็ต้องไล่ตั้งแต่แนวนิ้วก้อยนะคะ แถวนี้เลย คนที่เป็นนิ้วชานะคะ นิ้วชาลงนิ้วก้อยนะคะ ต้องแก้บริเวณนี้ มาจากข้อศอก คนที่ใช้ศอกในการนวดเยอะๆนะคะ นะคะนี่ก็คือเป็นเรื่องของออฟฟิศซินโดรมนะคะแล้วก็แนวของบ่านะคะลงไปบริเวณข้างลำตัวนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างลำตัวตรงนี้นะคะมันจะมีจุดสัญญาณ1จุดนะคะสำหรับแก้อาการเลยค่ะไม่ต้องทำแรงนะคะตรงนี้แค่ใช้ปลายนิ้วนะคะเลื่อนลงไปนะคะตรงนี้เป็นจุดสัญญาณ control แขนของเราอยู่บริเวณนี้ก็คือเขาเรียกว่า end of สะบักนะคะก็จะอยู่บริเวณแถวนี้เวลาที่เราเคลียร์ล่ะค่ะเราใช้เคลียร์ลักษณะนี้เขาจะเป็นไตเล็กๆเนี่ยค่ะเป็นไตเล็กๆเราใช้นิ้ว รู้สึกเป็นไงบ้าง
โอเคค่ะ
นะคะนะคะเราก็ใช้ลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าตรงไหนที่มันแรงมากเราก็ใช้ปลายนิ้วถ้าตรงไหนต้องการที่จะเน้นเราก็ใช้บริเวณของฝ่ามือนะคะแล้วก็กดน้ำหนักลงไปนะคะข้างนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำ lower back กันนะคะในเทคนิคต่อไปนะคะ